สวัสดีค่ะ Coffee The Voice ซีซั่น6นะคะ แล้วก็ Coffee The Golden Singer ซีซั่น1ค่ะ ก็เป็นนักร้องค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลบ้านเนื้อปูด้วยนะคะก็อยากจะชวนให้พี่ๆน้องๆนะคะ ลองมาชิมอาหารที่ร้านก๊อฟดูนะคะ บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลที่สดนะคะ กุ้งหอยปูปลาที่นี่บอกเลยว่าสดมากๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรามีแกงใต้อาหารใต้รสเด็ดเผ็ดจัดจ้านให้ทุกท่านได้ชิมกันเลยนะคะ ถ้าสนใจอยากจะลองชิมอาหารที่มันรู้สึกว่าเผ็ดเด็ดรสแบบ เผ็ดสะบัดเด็ดสะบัดอะไรเงี้ยก็แนะนำนะคะ ให้มาลองที่ร้านบ้านเนื้อปูของเราได้เลยค่ะค่ะและนอกจากนี้นะคะ เรายังมีหุ้นส่วนอีก2ท่านนะคะ แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านมาแนะนำด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมประสงค์ปานโซลี ยังไงอุดหนุนร้านด้วยครับฝากร้านด้วยครับผม
ค่ะ แล้วก็สุริขอนะคะ ฝากร้านบ้านเนื้อปูเช่นกันค่ะ ร้านอาหารบ้านเนื้อปูสดอร่อยมากเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ทางสะพานเจษฎานะคะ
แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยบอกต่อ
ใช่แล้วครับอร่อยต้องบอกต่อ ร้านอาหารบ้านเนื้อปู ที่ผมได้ตามรอยมาทานร้านเด็ด เมนูแรกกุ้งแชบ๊วยคั่วพริกเกลือ ตัวใหญ่ไซส์บิ๊กมีพริกกระเทียมรากผักชีคั่วเกลือ
รสเด็ด
นี่ก็รสเด็ดเนื้อปูผัดพริกสด เนื้อปูก้อนจัมโบพริกขี้หนูสวนคัดพิเศษ ไม่อยากให้พลาดยำผักกูดกุ้งสด น้ำยำสูตรพิเศษ กุ้งปลาหมึกใช้น้ำนมแทนกะทิ เด็ดที่ผักกูดรสเปรี้ยวเค็มหวาน ต่อมาไหลบัวผัดกะปิ ผัดให้กะปิแห้ง มี texture การเคี้ยวพริกขี้หนูสวนหอมเผ็ดจะใส่เนื้อสัตว์ก็ได้ครับ และนี่จ้อปูจานเด็ด ชิ้นใหญ่เท่ากำปั้น มีกุ้งปูไก่ เนื้อปูคัดพิเศษ น้ำจิ้มบ๊วยและน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
น่าอร่อยจังเลยค่ะ
นี่ก็อร่อยครับ แกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าว ปลากระพงคัดมาสดๆ เครื่องแกงปั่นเองจัดจาน ทานคู่กับข้าวสวยหอมมะลิร้อนๆนุ่มละมุน <laughs> ตบท้ายด้วยน้ำลำไยน้ำอัญชันมะนาว น้ำลำไยหวานกำลังพอดี มีเนื้อลำไยให้เคี้ยว น้ำอัญชันมะนาวหอมอร่อยสดชื่น
โอ้โหชอบมากเลยค่ะ
ถ้าชอบก็เรียนเชิญมาทานครับ มาสำรวจเมนูต่างๆบ้างครับ มีอาหารทะเลอาหารไทย เมนูปูต่างๆข้าวผัดปู หอยนางรมปลากระพงปลาหมึก กุ้งแม่น้ำกุ้งแชบ๊วยปลากุ้ง
โอ้โห น่าทานจังเลยค่ะ
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วลวกจิ้มผัดฉาทอดกระเทียมหมึกย่างทอดกระเทียมหมึกผัดไข่เค็มลาบหมึกยำหมึกยำหอยนางรมยำไข่แมงดาทะเล กุ้งดองน้ำปลาหอยแครงลูหอยหวานหอยแมลงภู่หอยเชลล์หอยชักตีนหมึกไข่ เมนูผัดต่างๆต้มยำกุ้งใบเหลียงผัดไข่
รสเด็ด
เนื้อแดดเดียว เมนูทอดต่างๆ เมนูเขาเยอะมากครับ อาหารซีฟู้ดอาหารไทย
โอ้โห ชอบมากเลยค่ะ
น้ำผลไม้และขนมหวานครับ พามาดูบรรยากาศร้านบ้างครับ รับจัดเลี้ยงในร้าน รับทำข้าวกล่อง รับออกร้านนอกสถานที่ สั่งผ่าน LINE MAN โรบินฮูดถ้าสั่งโดยตรงจากร้าน ทางร้านจะเรียก Lalamove ไปส่งให้ครับ ร้านตั้งอยู่ปากซอยบางกร่าง 12/1 ถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี ด้านนี้มาจากปั๊มปตทไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ ด้านนี้มาจากสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ร้านอยู่ขวามือไปยูเทิร์นมาได้ครับ มีที่จอดรถหน้าร้าน และในซอยนี้เข้าไปจอดได้ครับ เปิดทุกวัน 11 โมงถึง 5 ทุ่ม โทร 0990943399 และ 0869600161 มาตามแผนที่ใน Google Map ก็หาง่ายครับ เพจร้านบ้านเนื้อปู ขอบคุณครับ